นอกจากเป็นทาสแมวแล้ว เราก็มีงานทำนะคะทุกคน เราไม่ได้อยู่เฉยๆเลี้ยงแมวอย่างเดียวนะทุกคน เห็นแบบนี้เราถึกนะทุกคน งานสบายรายได้ดีทุกคน ไม่มีอะไรยาก แดดไม่เคยจะร้อนนะทุกคน สบาย ไม่เคยมีงานอะไรที่ลำบากเลยสำหรับเรา ตื่นเช้ามาทำงาน มันก็ไม่มีอะไร ดันขึ้นดันลง ดันขึ้นดันลงอยู่นะทุกคน มันก็น่าเบื่ออยู่นิดหน่อย แต่มันก็สนุกดีอะ ได้เจอคนเยอะดี วันๆ นอกจากทำงานสนุกแล้วนะเราอะ มนุษยสัมพันธ์เราก็ดีนะทุกคน ผู้เฒ่าผู้แก่ชอบหมดอะ เป็นลูกสะใภ้ของทุกบ้าน ทุกคนรักเรา แต่ลูกชายรักเราเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าพ่อแม่นี่คือลูกสะใภ้ทุกคนอะนะทุกคน คือดีอะ ทำงานไป เป็นลูกสะใภ้ของทุกบ้าน อื้อหือ คนนั้นมาก็ลูกสะใภ้ คนนี้มาก็ลูกสะใภ้ สนใจจะรับเป็นสะใภ้อีกสักคนไหมคะทุกคน